สวัสดีครับ พบกับบริษัทซินวังออโต้ <laughs> นี่คือบัมเปอร์กันชนหน้านะครับบัมเปอร์ภาษาอังกฤษนะครับ กันชนหน้า Toyota ACR 50 นะครับ ของ Toyota Honda Mazda Ford Mustang Porsche Benz BM อะไรมีหมดนะครับ อันนี้เป็นของ Toyota หมดนะครับ Toyota ACR 50 Toyota AN 15 ของใหม่นะครับ ของใหม่ของแท้เลยของมือสองนะครับ แต่เป็นของแท้ที่มาจากศูนย์โดยตรงนะครับ เป็นของโตโยต้าเลยนะครับ ไม่ใช่ของก๊อปไม่ใช่ของเชียงกงอะไรทั้งนั้นนะครับ ของจริงของแท้100%ถ้าอยากได้อยากโดนต้องสั่งที่ซินวังออโต้นะครับ เดี๋ยวให้ที่อยู่ติดต่อไว้นะครับ ของแท้รับประกันคุณภาพ อันนี้เป็นกันชนหลังนะครับ กันชนหลังนะครับของโตโยต้านะครับ ใหม่ๆเลยนะครับ ใหม่ๆเอี่ยมๆนะครับสวยๆแข็งโป๊กนะครับ แข็งโป๊ก ชนรถชนท้ายนี่ไม่เป็นอะไรครับ บัมเปอร์ไม่เป็นอะไรครับ ของแท้นะครับของแท้ สวยนะครับ สวย สวย ใครอยากได้ติดต่อที่ซินวังออโต้นะครับ เดี๋ยวให้เพจไว้นะครับ ให้เพจ ให้ลิงก์ไลน์ให้ทุกอย่างครับ ติดต่อได้นะครับ ของถูกนะครับ ประสิทธิภาพสูง ฟันธง